เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเคกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมเห็นเกมใหม่มันน่าเล่นดีนะครับ เป็นเกมที่น่าจะเพิ่งเปิดหรือเปล่า คนเล่นหมื่นกว่าคนได้นะครับ เกมก็ชื่อว่า Sorcerer Fighting Simulator นะฮะ อะไรจอมเวทสู้กันนะ ก็ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปให้นะครับเผื่อใครอยากเล่น ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรเล่นเลยครับ ผมก็เลยหาเกมใหม่ๆเล่น แล้วมันก็เจอเกมนี้อยู่หน้าเพย์พอดีนะครับ ผมก็เลยกดจอยเข้ามา แล้วก็มาลองเล่นกันเลยครับว่าเกมนี้มันมีอะไร แล้วก็ใครที่เล่นเป็นก็สามารถบอกผมได้นะครับ เพราะผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อน แล้วก็ไปดูกันเลยครับว่าในเกมมันมีอะไรบ้าง อ่า มีให้เลือกด้วย เออ มันเป็นจอมเวทจริงๆด้วยนะครับ ขนาด Brawler มันยังใช้เวท นักเวทไฟ เก่งด้านโจมตีใกล้แล้วก็ระยะไกล เป็นเวทที่สามารถใช้ง่าย แล้วก็สามารถใช้ให้ชำนาญได้เร็ว ประมาณนั้นนะฮะ ที่เขาบอก แล้วก็เวทน้ำ แล้วเราก็ได้โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาต่อกันที่ธาตุน้ำนะครับ ธาตุน้ำสามารถมีความสามารถในการใช้น้ำ แล้วก็สามารถทำให้ศัตรู เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเวทนี้จะเก่งในด้านที่ทำให้ศัตรูอยู่ห่างจากเราอะครับ แล้วก็เก่งในด้านโจมตีแบบรวดเร็วครับ แล้วก็หนี โอ้เวทนี้ ใครเป็นสายตอดก็น่าจะชอบอยู่นะครับ เวทน้ำเนี่ย แล้วก็ healer กลายเป็น Ultimate Support เพื่อตัวเอง แล้วก็ให้เพื่อนได้นะฮะ เวลาเราทำ boss fight เนี่ย เวทนี้จะมีประโยชน์มาก แล้วเวทนี้เนี่ยมันเป็นเวทโจมตีระยะไกลนะครับ แล้วก็สามารถ heal ได้ เขาบอกมา ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน ก็ไปลองกันดูนะฮะ แล้วก็ Brawler ทำให้การโจมตีเนี่ย เอ้ยไม่ใช่เด้การโจมตีเนี่ยจะเน้น strength ล้วนๆเลยนะครับ ในการทำลายคู่ต่อสู้ในระยะประชิด แล้วก็มี cooldown ที่เร็วนะฮะ แล้วก็ damage เนี่ย damage เนี่ยทำให้เป็นจุดเด่นทำให้คุณเนี่ย เวลาเจอ Brawler เนี่ย ก็ต้องหนีครับ อย่าไปสู้ เขาบอกมาอย่างนั้นนะเอ้ย Brawler มันดูน่าสนใจดี ผมลองเป็น Brawler ดีไหมเออดีแล้วผมจะเป็น ไม่มีใครห้ามผมได้ อ่าวัตตาสุด epic ของผม ก็เราก็ได้เข้ามาในเกมมาแล้วนะครับ มันเอากระบองออกมายังไง อ๋อกดเลขหนึ่ง ไหนดูดิมันทำอะไรได้บ้างเนี่ย อ๋อ เหมือน Anime Fighting Simulator เลยนะ ที่เราต้องตีอากาศเพื่อเป็นการฝึก ไหนเขาให้เราไปคุยกับไอ้คนนี้ มามยินดีต้อนรับสู่ Sorcerer Academy Academy แล้วเราก็จะมาเรียน รากฐาน ที่จะทำให้เรากลายเป็น master อะไร เราต้อง ไปทำภารกิจที่เขาให้มาเพื่อพิสูจน์ว่าเรานั้นมีค่าพอที่จะเรียนที่นี่นะฮะ เทคนิคพวกนี้จะเอาไว้ปราบปีศาจแล้วก็จง สำเร็จวิชาให้อย่างให้ได้ด้วยดีด้วยแหละเขาบอก เขาก็ให้ quest เรามาแล้วนะฮะ ไหนอะ เขาให้มาในกระเป๋า โอ้หา quest ไม่เจอครับเจอละ อ๋อ แกว่ง staff ยี่สิบที ดูเป็น quest ที่ทำแล้วเราจะแข็งแกร่งขึ้นมากเลยครับ แล้วก็วิดพื้นยี่สิบทีมันวิดพื้นยังไงฮะ วิดพื้นโอ้ เลขสองนะครับ วิดพื้นเราได้เลือด ผมรู้สึกถึงความแข็งแกร่งได้เลยครับ ว้าว ผมแรงขึ้น อะไรเนี่ยเป็น student แล้ว ผมกลายเป็นนักเรียน โอ้ ในที่สุดเขาก็รับผมเข้าเป็นนักเรียนแล้วสินะ เหมือนว่านายจะเสร็จ quest แรกแล้วสินะ ตอนนี้นายก็สามารถวิ่งได้แล้ว อะไร นี่นะครับเราก็ได้ skill ที่เขาให้มาเมื่อกี้ Heavy Spin กดตัว C โอ้ยมันวิ่งจริงด้วยครับ เป็น skill วิ่ง วิ่งแล้วเสียอะไรหรือเปล่าผมไม่เห็นมีอะไรลดเลยน่าจะไม่เสีย อ๋อผมเห็นละ มีรอยขาวๆอยู่ข้างๆถ้าวิ่งหมดมันก็น่าจะหยุดวิ่งนะครับ ไหนมาดู quest ที่สองนี่เขาให้ผมทำอะไร เออ quest ที่สองให้ ให้วิดพื้นหนึ่งพันครั้ง โอ้ โอ้ เอาละครับแล้วก็ ผมก็ทำ quest เสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็ ผมก็ได้รู้อะไรบางอย่างมานะครับว่าเราสามารถ อัพ stat เอ้ยไม่ใช่ เราสามารถอัพตรงนี้เนี่ยครับ อัพเกรดให้มัน สามารถแบบ อันนี้คือถ้าเกิดเราวิดพื้นเนี่ยมันจะคูณตอนแรกมันจะคูณหนึ่งนะครับมันเลยได้ทีละหนึ่งตอนนี้ผมอัพจนมันคูณแปดอ่ะมันเลยวิดพื้นได้ทีละแปดแล้วเนี่ยตอนนี้ แต่เวลาอัพเนี่ยมันจะใช้ขวดน้ำยาตรงนี้นะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่ามัน มันได้จากไหน อ๋อ มันแค่อยู่ในเกมเฉยๆมันก็ให้เองครับ แต่มันให้ทีละสิบ ซึ่งมันน้อยมากเลย เขาก็น่าจะมี quest ได้ทำแล้วก็ได้อยู่มั้งครับ น่าจะ quest จากคนนี้แหละ เขาบอกให้เราไปอัพเวทด้วย ผมมีเวทด้วยเหรอ เออ นี่ไง งั้นผมอัพ Brawler แล้วกัน ผมเป็น Brawler เอาให้น้ำยาหมดไปเลย <laughs> โอ้โห แล้วดู quest ต่อไปเขาให้วิดพื้นสองร้อยครั้งแล้วก็ สิบ เค endurance โอ้ my god ผมต้องอัพ stat มันเองแล้วสินะ เราคงจะไม่มานั่งวิดพื้นสองหมื่นรอบกันหรอกนะครับ ดูก่อน อัพอันนี้ โอ้น้ำยาหมด ตอนนี้แล้วก็ผมเห็นแล้วนะมันมีที่ที่สามารถทำให้เราวิดพื้นได้คูณสอง แล้วก็มาลองวิดพื้นกันนะครับ ปกติผมจะได้ทีละสิบหกเข้ามาในนี้มันได้เป็นสามสิบสองนะฮะ ก็ช่วยทำให้ฝึกให้เร็วขึ้นสองเท่า งั้นเดี๋ยวผมก็จะฝึกในเนี้ย ก็ผมก็วิดพื้นจน quest มันเสร็จแล้วนะครับ ก็กลับไปหาเทรนเนอร์เลยครับ ก็มาดูกันนะครับว่าเขาจะสอน skill อะไรกันคราวนี้ เหมือนแต่ละ quest เนี่ยถ้าเกิดทำเสร็จแล้วเขาจะให้ skill นะฮะโอ้โหก็เขาให้ skill มาจริงด้วยครับ เป็น skill รูปพื้นของ Brawler มั้งครับ ไม่รู้ว่าทุกอันน่าจะมีหรือว่า Brawler มีอันเดียว กดตัวแล้วผมลืมละดูใหม่ดิ เอ่อ กระโดด ต้องกระโดดแล้วก็คลิกนะครับ เขาบอกให้คลิกซ้ายตอนอยู่บนอากาศ ก็น่าจะต้องกระโดดแล้วคลิกอะครับ skill นี้ต้องกระโดดตอนไอ้ที่กดใช้ตอนกระโดดอยู่นะครับ เป็น skill การโจมตีระยะใกล้ สมกับเป็น Brawler นั่นแหละครับ ก็มาดูนะครับว่า quest ต่อไปเขาจะให้อะไร ไหนดูซิ อ๋อ เขาบอกว่าเราเอา quest ไปแล้วนะฮะ ไหน quest อะไร คราวนี้เขาให้ เขาให้เราตีอากาศ ห้าร้อยครั้ง แล้วก็ stat stat ตีอากาศเท่าไหร่นะ เออหนึ่งแสนนะครับ โอ้เยอะกว่าวิดพื้นเมื่อกี้สิบเท่า แล้วเมื่อกี้ผมก็ไปเห็นที่ที่มันสามารถตีอากาศแล้วได้ strength เยอะขึ้นนะครับ มันก็คือตรงนี้นั่นเอง แล้วก็มาถึงกันแล้วนะฮะ ที่ที่ตีอากาศแล้วเราจะได้ strength เยอะขึ้น อู้ยได้ขึ้นสองเท่า ปกติผมได้หกสิบสี่ตอนนี้มันได้ร้อยยี่สิบแปดแล้วนะครับ จริงๆ ก็เราจะกลับมาเจอกันตอนนี้ผมฝึกเสร็จแล้วแล้วกันนะครับ ไม่งั้นมันจะนานมาก เอ้า เมื่อกี้ผมดูผิดนะครับ เขาไม่ได้ให้เราตีจนได้หนึ่งแสนนะครับ เขาให้เราไปวิดพื้นจนได้หนึ่งแสนนะผมไปตีจนหนึ่งแสนแล้วเนี่ย โอ้ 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 ก็สำหรับเกมนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับคร่าวๆของเกมนี้ ที่เหลือก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากเข้ามาเล่นก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปไว้ให้นะฮะ เพราะว่าผม ผมต้องไปนั่งวิดพื้นใหม่ <sighs> สำหรับเกมนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ใครมีอะไรอยากบอกก็สามารถบอกใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดเข้า Fan page ผมกันด้วยนะครับ ผมที่ใส่เอาไว้ใต้คลิปอะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วก็สามารถพูดคุยกับผมได้ใน Fan page นะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ